ค่ะ หนูกำลังเดินทางค่ะ
ไปไหนคะ
ไปกางเต็นท์ค่ะ
ไปกางเต็นท์ค่ะ ที่ไหนเอ่ย
ที่ออบแคน
<laughs> ที่ปางแฟนค่ะ
ที่ฟาร์มแทนค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
เอาแวะเติมความสดชื่นกันก่อนนะ นี่นะ Coffee to go ต้นปั๊มน้ำมัน Cosmo บ้านดูนะคะ อ่ะ โอ้ น่ารัก ร้านน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น่ารักไหมคะ นะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
คุกกี้
เหนือไหนเหนือคุกกี้ โอเค อ่ะ โอ้ร้านน่ารัก อืมอันนี้นาฬิกาในนาฬิกานะสิบเจ็ดเออสิบเอ็ด กับเจ็ดนะ ใช้เวลาเดินทางน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมง ถึงไหมไม่ถึงเนาะ สองชั่วโมงนิดๆคิดว่านะคะ เราตีออกมาทางเส้นบายพาสมาทาง สิงห์ปาร์คนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีว่าวันนี้รถจะติดหรือเปล่า เพราะว่าที่สิงห์ปาร์ควันนี้เขามีงานนะคะ งานบอลลูน วันนี้จะกินกับอะไร หมูย่างเหรอ เออนะ
ฉีให้ไปเจ้าหญิง
แวะซื้อน้ำดื่มกับน้ำมันพืชนะคะ ตรง นี่เขาเรียกว่าอะไรอะตรงน้ำพุร้อนแม่ขจานค่ะ
ทอง
ทองพูนมินิมาร์ท อะไร
หิวน้ำเผ็ดเผ็ด
เผ็ดอะไร
เผ็ดก็หิวน้ำ ดาว ขยับไปอีกนิดขยับไปขยับไป
แม่พูดเลยว่ามันเป็นปูนนะพี่ก็เพราะว่าหูดังแม่เลือดออก แม่ลอกให้ลอกปล่อยละเปิด ตรงนี้นะ ตอนนี้เวลา บ่ายสองโมงหกนาที ออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่โอ้สามชั่วโมงยังไม่ถึงไหนเลย
แม่แดนแสน แดนแดนแดน แดนตัวออกมา ยิ้มให้ผู้โด
ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ ปางแฟนเราต้องไปติดต่อไหนวะ
ค่ะ
ถึงแล้วเดี๋ยวไปติดต่อ เคาน์เตอร์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราไปถาม ที่ร้านนะคะว่า กางเต็นท์ได้ที่ไหนบ้าง โอ้ ว่างเลย ว่างมากเลย เราจะเหมาลานไหมวันนี้ เอ๊ะ นี่จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาถามพี่ๆเขาค่ะ สวัสดีค่ะ ติดต่อกางเต็นท์นี่คือติดต่อไหนเจ้า
กางเต็นท์ติดต่อด้านบนได้เลย
ไอ้ละสอง
ตึกสีน้ำตาลนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ ไอโซนเมื่อกี้เป็นร้านอาหารนะคะ ติดต่อร้านกางเต็นท์ นี่ตึกนี้นะ ขึ้นไปชั้นบนเลย นี่ออก มา ติดต่อกางเต็นท์ค่ะ ค่ากางเต็นท์ ต่อคนสามร้อยนะ เอ้ยสามร้อยละร้อยห้าสิบนี่ เด็กน้อยไม่คิดนะคะ แล้วก็จะมีคีย์การ์ดนี่เนาะเขาว่าให้แตะตรงประตูทางเข้า อันนี้จะมีค่ามัดจำอยู่ที่หนึ่งพันบาท เดี๋ยวเราจะได้คืนพรุ่งนี้ตอนที่เราเอามาคืนให้เขาค่ะ เอ่อเช็คเอาท์ ก่อนเที่ยง โอเค เดี๋ยวเราไปกัน
ต้องเดินมา
ก็ยัง มันมีต่อไหม
โอ้น้ำน้ำแรงมากเลย แม่ขาน้ำน้ำแรงมาก
อืมจริงๆเราอยากได้แบบใกล้ๆริมน้ำอ่ะ แต่ว่า เหมือนตอนนี้เขากำลังทำ เหมือนตอนนี้เขากำลังปรับปรุง พื้นที่อ่ะ ก็เลย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะคะ อืมบอกไม่ถูกอ่ะ เนาะ เนี่ย เหมือนเขากำลังปรับปรุงพื้นที่อะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จริงๆอ่ะมันได้ถึงนู่นเลยนะ เนี้ยมันไม่ล่ม จริงๆอ่ะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยโอเคเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีจุดต่อไฟแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องใช้ไฟนิดนึงอ่ะ เราอยากได้แบบโซน private หน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีลูก อ่า จริงๆเราชอบจุดนี้เลย จุดนี้สวย แต่ปัญหาคือ ปัญหาคือมันร้อน ร้อนมาก ร้อนจริงๆ อืม โคตรร้อนเลย ตรงนี้อ่ะโอเคอ่ะ แต่ว่ามันความร่มนะคะ ร่มนิดหน่อยอ่ะ แล้วมันจะร้อนหน่อย แต่ตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นอ่ะคือโอเคเลย มันเย็น ระวังแมงนะ มานี่ก่อน ฮะ เออ ไม่เอาอ่ะ จะไปเชียงใหม่ก็เลยแวะแอลฮะ
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby.
โอ้มันเล็กมากเลย
I just wanna have a play.
หายไหมเนี่ย
I wanna go down,
หายจังเลย เอาของไม่ครบจังเลยอ่ะโค
stay, kissing your feet and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy.
อ่ะเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว มาข้างนอกเหรอคะ
I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy.
ร้อนมากเลย แดดมันไหล
Hey, right.
เขาจมน้ำแล้ว
แกะกล่องใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันข้างในคืออะไรนะคะ
ไปกับพ่อไหมไปไหม
อืมจำเจไปไหนเหรอ
รถไม่ได้ล็อกนะคะ
อ๋อแต่ฮัลโหล มันต้องอย่างนี้ ทุกคนมันคือ ชั้นวางนั่นเอง ชั้นวางของเรานะคะ มันก็จะว้าว รักรัก
ปล่อยน้องปล่อยน้องปล่อยน้อง
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลา เวลา โอ้โหหน้าต่างฉันแบบ <laughs> หกโมงหกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะ อากาศ อากาศคือกำลังแบบ
ดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน
เย็น ไม่ใช่ว่ากำลังเย็นอะเย็นมาก เย็นพอสมควรนะเราคิดว่าคือแบบมันหมดช่วงหน้าหนาวแล้วเงี้ย ก็เลยไม่ได้เตรียมเสื้อแขนยาวแบบหนาๆมานะคะ ก็คือประมาณแบบบางๆแบบกันแดดกันลมอย่างเงี้ย
เชียงใหม่
หนาวอากาศเย็นเลยค่ะ
ไปกางเต็นท์
ตอนแรกที่เรามาเต็นท์อ่ะมันไม่ค่อยเยอะหรอกมีประมาณสี่ห้าหลัง แต่ว่าพอสักประมาณช่วงประมาณสามสี่โมงสี่ห้าโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่พ่อไม่ได้กินแล้ว พ่อย่างหมูอยู่
เริ่มแบบเริ่มมีคนมาแบบมาเยอะมากแล้วตอนนี้คือแบบเต็มลานเลย
เฮ้ยเอาเอารหัสไฟฟ้าพี่หน่อยดิ
ตอนแรก ตอนแรกเรามีความรู้สึกว่าเออเราอาจจะได้เหมาลานหรือเปล่านะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เหมานะแบบคนมาแบบคึกคักมากนะคะ
ฟิตเราเล่นฟิตเราเล่นหรือมันแหลกอ่ะเดี๋ยวเองเองฝากเราฝากเองเล่นหน่อย
ที่นี่บรรยากาศดีติดน้ำอ่าติดลำธารนะ
เองไอ้ใช่รหัสเราเล่นเลย
แล้วเด็กๆสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้เพราะว่าน้ำไม่ได้แบบลึกนะน้ำตื้นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นลานที่โอเคมากนะคะ
กินกี่บาทอะ
ข้อเสียของที่นี่มีอะไรหรอ ที่เราที่ที่รู้สึกก็คือมันจะติดถนน
แม่แม่แม่ ถ้าหมูเส้นเรียกก็จะเถอะ หนาว
มันจะติดถนนนะคะ แล้วก็แบบ
ฮะ
ถ้าช่วงที่แบบรถที่แบบเสียงดังๆอ่ะ มันจะได้ยินเข้ามาถึงในร้าน
แล้วแต่แล้ว
แต่ว่ามันก็ข้อดีก็คือมันมีลำธารเนาะตรงนี้ มันก็เลยจะกลบ กลบเสียง กลบเสียง เอ่อ ได้ระดับหนึ่งอะค่ะ ที่ ใครที่อยู่แถวเชียงใหม่ เชียงรายอย่างเงี้ย เราว่าโอเค มันไม่ต้องขึ้นดอยขึ้นอะไร แล้วก็มีกิจกรรมให้ลูกๆได้ทำเยอะนะคะ
คิดคิดอ่ะ ที่ไม่รู้กินอ่ะ
เฮ้ย น่ากลัวไหมคะ ไม่น่ากลัวแล้ว
แม่คนกิน
กินข้าวเซตก่อนได้ก่อนครับ
ไม่อยากกินหมู
อือเดี๋ยว คนเราก็ปิด เดี๋ยว
หนาว
คุณเราซื้อเสื้อแขนยาวมาไปห้อง ในรถน่ะ เอาไหม
จะไป
Good morning ค่ะทุกคน
โอ้ เจอตามด้วย
เช้านี้เราอยู่กันที่ ที่ไหนครับ
ติด
ปางแฟน
แม่คะ
ปางแฟนนะคะ
มาดูว่าหนูเจออะไร
อุ๊ย เจออะไรคะ ตอน
ตาม
เจอตัง ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบ แต่ว่าเราไม่ออกจากเต็นท์นะคะ เพราะว่า หนาวมาก ดูนี่ อุณหภูมิณตอนนี้นะ สิบสี่องศานะคะ โห เย็นมากเลยค่ะ ก็เลยนอนโขดตัวกันอยู่ในเต็นท์นะ เนี่ยนะคะ สิบสี่องศา ความรู้สึกจริงก็สิบสี่นะ เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะ
ว่าพี
ไปฉี่แล้ว ไป ไปฉี่เลย ไม่รอจ๋าเหรอ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีอยู่สองโซนนะคะ โซนนี้ นี่เนาะ นี่หนึ่ง แล้วก็ทางนู้นนะ เห็นไหม อยู่ตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งจุด แต่ว่าของเราโซนนี้ ทางนี้จะใกล้กว่า <coughs> เมื่อวานเมื่อคืนเราบอกว่าห้องน้ำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่จริงๆแล้วอะ เขาน่าจะติดไว้ข้างนอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าเมื่อคืนตอนที่เปิดอาบอะค่ะ น้ำอุ่นนะ มันเหมือนมีให้เราปรับหมุนซ้ายหมุนขวาบอกไม่ถูกอะ ตรง ตรงฝักบัวค่ะ แล้วน้ำมันอุ่น แสดงว่าเขาถ้าจะติดไว้แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้มีในห้องนะคะ น่าจะติดไว้ข้างนอก คิดว่าไปแอบดูได้ไหม ขอไปดูหน่อยสิ มันต้องมีข้างนอกอะ เพราะมันอุ่น นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้วทุกคนนี่ไง มันอยู่ข้างนอก เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ มีฝักบัวนะคะ แต่ว่ามีถังให้ด้วยแล้ว ถ้าใครสะดวกที่จะอาบกับถังนะ นี่ค่ะ น้ำแรงอยู่นะ ก็เรียบง่ายค่ะ มีแค่นี้ ชักโครกนะคะ แล้วก็จะมีใส่ชำระให้เนาะ ห้องน้ำโอเค ไม่มีทิชชู่ให้นะคะ เวลามาเข้าห้องน้ำต้องเตรียมทิชชู่มาเองนะคะโอเคค่ะ นี่ให้ดูกว้างๆนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เห็นทางตรง อ่า สะพานแดงไหมคะ อันนั้นคือเราขี่รถเข้ามานะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา ตรงนี้จะเข้าได้ก็ต้องมีคีย์การ์ดที่บอกเมื่อวานนะคะ มันต้องมีตัวมัดจำอยู่ หนึ่งพัน บาท ตัวคีย์การ์ดนะ ถึงจะเข้ามาได้นะคะ แล้วตั้งแต่นี้มาเนี่ย ตั้งแต่ต้นไม้ต้นเนี้ย เฮ้ย ไม่สิ นู่นนู่นนู่น ไล่มาตรงนี้นะคะ อันนี้คือสามารถที่จะกางได้เลยนะ แต่ว่าตรงเนี้ยเมื่อวานที่เราไม่เลือก เพราะว่าเห็นมีใส่ยงใส่ยางแล้วไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยไปเลือกกางตรงนู้น ของเราอยู่ตรงนู้น อันนี้ อันนี้ทางเข้า ทางเข้าไปรีสอร์ทหรือว่าที่พักที่เป็นบ้าน บ้านเป็นหลังๆนะคะ ราคาไม่แน่ใจไม่ได้สอบถาม เนาะ คิดว่าน่าจะแรงอยู่ เพราะว่าบรรยากาศโอเคอะค่ะ แต่เรามาแบบกางเต็นท์ดีกว่า หัวละร้อยห้าสิบ ได้บรรยากาศเหมือนกันค่ะทุกคน วิวเหมือนกันเลยโอเค ปัดไปหาเพื่อนเลย
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright.
อ่ะขึ้นไปเลย
It seems your meal ticket is gone, but life goes on.
ว่ะ
I could never imagine something better.
เป็นรูปอะไรคะ
Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life.
ไหนเต่าอยู่ไหน <laughs>
Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller
เออ เหมือนจริง <laughs> เฮ้ย เต่ามีกี่ขา เต่ามีกี่ขาคะ ไม่เต่ามีสามขาล่ะ
coaster of life.
เตาเตาเตา
Oh,
เจ็บไหม
you seem to easily forget how to place your bet.
เจ็บไหมคะ ตรงจุดดีนะ จะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากทำกับคงกับข้าวก็มาสั่งกินตรงนี้ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเปิดกี่โมง ตอนนี้เปิดหรือยังไม่รู้นะ แต่ว่าเรามาเดินเที่ยวที่สะพาน นี่ค่ะ นี่สะพานของเขาเดินไปเลย <laughs> พี่ไม่อยากจับหนูอยู่ <laughs> <laughs> เย้ถึงแล้ว เย้เดี๋ยวเดินข้ามกลับไปอีกนะโอเคเปล่าเดินกลับอีกนะต้องเดินกลับอีกนะ
ไม่มีใครอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครอยู่เลย
ทุกคนกินอาหารและไปแล้ว
อากาศดีมากเลยที่โอ้ใครไม่มาคือพลาดมากเลยนะ
สะพานน้ำก็อันตรายสะพานนี้ก็อันตราย
ใครที่ไม่มาคือพลาดเลยนะบอกเลยชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะคะจะความแข็งแรง
เย้ถึงแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เห็นไหมบอกแล้วหนูกลัว
เย้สุดยอดโอ้โหว้าว
แล้วค่ะพี่ชายเล่นน้ำค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ครอบครัวเราได้ทำอยู่เลยนะคะแล้วก็ทำอย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องยูทูบค่ะ
มันชื่ออะไรชื่อ
น้ำครีมค่ะ
เก้าเลยนะ
Kao Pai Kab Green
เป็นไง ให้หมดนะ โอเคนี่ก็ให้หมดนะ
วุ้นนี่ก็เบาใช่ไหม
รุ่นยัง
วุ้นเนี่ยโอ้ชอบวุ้น
ตอนนี้เราอยู่กับโซนคาเฟ่นะ บรรยากาศคือ
ดี
ดี ดีมากเลย
ช่วยเหรอ
ชื่นใจ
ไม่ช่วยเหรอ
ร้อยสี่บาทอะ
แพงที่สุดแล้ว ของฉันถูกที่สุด เอสไม่หวานอี
อ่ะเราขายเราขาย
แม่ช่องหก
อเมริกาโน่เนี่ย
ช่อง
สมองไม่กลับแล้ว
เนี่ย อเมริกาโน่อย่างงี้
อะไรเหรอคะ แม่กินด้วยเหรอคะ
ไม่หวาน
อืม อืม อร่อยไหมคะ
อืม
อืม โอ้โห คำใหญ่โตเลย คำเล็กๆสิคะ นี่เดี๋ยวของกล้องนี่คือ ใกล้ๆมันไม่โฟ ต้องไกลๆ อืม อร่อย
ไม่เอา
อร่อย อร่อย
นี่ค่ะ
เมื่อคืนไปนอนที่ไหนมานะ
กำแพง
เราไปกางเต็นท์ที่ไหนคะ
กำแพงค่ะ
อ่า หนูไปทำอะไรที่ปางแฟนคะ
ไอสีดูพอละ
ไปเล่นค่ะ
เล่นอะไรบ้างเอ่ย
จักรยานค่ะ
ใช่เหรอ
อะไรอีก
ใช่เหรอ
กินอาหารค่ะ
อะไรอีก
โลดเลย
เล่นอะไรอีก
เป็น
นอนหลับค่ะ
เล่นอะไร อ่า เล่นอะไรคะ เล่นอะไรนะ
เล่นจักรยาน
เล่นน้ำไงคะ
เล่นน้ำสนุกค่ะ
สนุกไหมคะ อ่า ถ้าไปอีก ไปไหม
อืม
ไปไหมคะ
ไปค่ะ
อ่า จะจบคลิปแล้วอย่าลืมเลยนะ
อย่าลืมกด subscribe ให้หนูด้วย
อ่า ช่องอะไรคะ
Kao Pai Kabกรีน
อ่า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่เลยนะ
เจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ